ลืมอัดคลิปได้ไงวะเนี่ย
ของเยอะอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ มีห้องไปต่อไปข้างหน้ามีห้องอยู่ ไปต่อ ขอไม้หน่อย หน้าในกล่องเนี่ย มันจะยิงฝั่งนี้
เหลือสิบเก้านัด ในเตามีของวะ
ไม่ตายได้ไงวะมาร์คมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่
มีชั้นสามป่ะ
นี่มันรีมูฟอะไรอะ ไม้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 เดี๋ยวไหม สวยสวย
เก็บของเลยเดี๋ยวด้วย
ไม่รู้
มันอยู่ประตูบน
เหมือนแม่งไม่ค่อยจะมีของละ อยากบุ้ม
ไอ้เหี้ย อ่าฮะ มันยิง เอ็ม โฟร์ อยู่นะ ดูบนไว้นะ
โอ้ไม่มีอะไร
กล่องซ้ายมือเนี่ย มันจะเปิดประตูเข้ามา
นี่ของนี่
ซุ่มดิ ยิงกล่องแม่งเลยไหม
จะรวดลง เฮ้ยระเบิดล่วง ตายเพราะระเบิดนี่แหละ
ไอ้เหี้ย เสื้อพัง มัดมัดมัดได้เอาของยาวปะ
เก็บของย้ายไปอ่ะ
ไม่มา
รู้สึก ระเบิดล่วง ระเบิดหมด
มีห้องมีห้องเตาตรงนี้ด้วย
เนี่ย เอากล่องไหมเนี่ยเนี่ยกล่องเนี่ยกล่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ยมันตายมันโดนระเบิดตายอ่ะไปกลับบ้านไประเบิดมาสักลูกดิ
<laughs>
มีซีโฟอยู่นะบ้านเราอ่ะ
วิ่งแมวดิ
แต่วิ่งไปก็ได้
กองยาเผื่อด้วย
อ้าวมันมีนี้เรากูจะขึ้นยังไงอ่ะ
เออว่ะ
ไม่หรอก ขึ้นได้ไอ้สัสกูเซียนพอจบปะ จะระเบิดแป๊บนึง ดูด้วยดูด้วยดูไว้ด้วย
ไอ้สัตว์แย่งกูยิง
แม่งเตรียมไอ้นี่มาปิด
กำแพงเหรอ่ะ
เอ่อมีบังเกอร์อุดห้องนี้ไหม
บังเกอร์ไม่มีบังเกอร์อยู่ที่พี่กูกลับมาระเบิดอ่ะ กด E ไว้ดิระวังเนี่ย
ไปยืนข้างในดิ
กด E ไว้กด E ไว้อ่า สักครู่ใจเย็นๆเปิดเปิดมาเรียบร้อย
แม่งมีเป้า
ไม่ไง กดอีอยู่มันเปิดได้ไงวะ
จบเลย ทำไมเนี่ย ของน่าจะอยู่ชั้นบนอ่ะเพราะมีเตาเผาอยู่เห็นไหม
โอ้โหไอ้สัตว์ตาย
อ้าวตายกันหมดแล้วกูล่ะ
รอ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  วิ่งไปช่วยวิ่งไปช่วย
ทำไมกดอีมันเปิดมาได้ไงวะ
อยากได้ของรีมาครับ
สัตว์เริ่มร้อนเริ่มร้อนเริ่มร้อน
เริ่มร้อนเริ่มร้อน
อากาศมันร้อน
ระเบิดยัง ระเบิดเหลือสองลูกเองอะ ถ้าไปก็ต้อง ทำไงดีเนี่ย จะค้างเหรอวะ
ไม่
มาร์คเราด้วยเราด้วยแป๊บนึง
เอาบังเกอร์มาด้วยนะ
มาร์คเราก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป เราต้องใช้ตัวช่วยสุดท้าย
<laughs>
มีคนไม่มาแถวเนี้ย
ไม่มี
กี่กองกี่กอง แยกกันดูไปดูฝั่งไหน
เอานี้มา
โอเคโอเค หมดแล้วนะคาโก้หมดแล้ว กูได้ระเบิด
ได้ซีโฟลูกหนึ่ง
ได้เซ็ตกระสุนเหรอ ได้เซ็ตอะไร
เซตศูนย์กับเซตสร้างบ้าน
เดี๋ยวเอาไปไว้บ้านเลย มาค่ะมาดูตัวด้วย เอ่อ มาใครอะ อ่าผมดึงเอาของไปเก็บยังอ่ะ
ซีโฟอยู่กับผมเนี่ย เอาหน่อยดิ เอาหน่อย รีมาเลย โอ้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 ยแลกแลก
เอาไปช่วยก่อนก็ได้เดี๋ยวรอตัวเกิดก่อน ซีโฟเก็บยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายัดไว้ในบ้านเหล็กก่อน
ไปไปไป
ขอโดดลงได้ปะ
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาไปเก็บแบนเนจกันเลย ได้เซตศูนย์อันหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่เซตศูนย์กับเซตบ้าน
สวยสวยสวย
วิ่งถอยก่อนได้ปะ มันตายข้างบนหรือของมันหล่นมาข้างล่างได้ปะ
ทนไว้เดี๋ยวพี่เอายาวิ่งไปหา
ช่วยด้วย
มาไปลูก
ต้องเอาระเบิดไปเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องระเบิดไว้นะเอามาละ
มันยังมี เอ็ม โฟร์ เล่นอยู่เลย
สองห้าเมื่อคืนมึงทำ มึงลงไปเท่าไหร่เมื่อคืนอะไรวะ
เมื่อคืนไงคาโก้เราอะ
เฮ้ย อ๋อ ทำไมวะถามอะไรทำไม
รู้สึกว่าผมตายง่ายอย่างวะ
อืม
เอ้ยเอ้ยโดนยิงง่ายกับไม่ตายโดนลูกซองนัดเดียวตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ชิบหายละกูโยน ซี โฟ เฉยเลย ถามมันไม่ได้เลยมั่งกูไม่รู้
รอสามวิ ศูนย์วิ
ไปขึ้นไปขึ้นไป ตรงนั้นน่าจะเป็นห้องของนะ
อามตองก็มาว่ะ ชีวิตดีเดย์ ใคร
ขึ้นได้ปะไปขึ้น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  พวกกูไม่ล้มเลิกง่ายๆเว้ยสัส เฮ้ยมันรีมูฟไอ้เหี้ย ดูดิมันรีมูฟอะไรอ่ะ
ขอกระสุน เอ็ม โฟร์ บ้างครับใครได้เซ็ตสุดกระสุนละขอบ้างดิ แปะเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อืมเอาไปต่อ ลองปิดอ่ะ กำแพงดำ เฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมดยังหมดยัง อ๋อมีอะไรไหม
ครับเสาไปวางข้างนอกได้ปะ
โอ้ยสัส ไม่มีอะไรแหละมามีของสร้างบ้านเหล็ก
มันคือมันจะโดดลงมาปิดก็ได้นะเนี่ย
ได้ไง เพราะบ้านอย่างโจรในเหี้ยไม่น่าปล้นเลยสัส
ไม่รู้ <laughs>
โอ้ยโจรจริงอะบ้านมึงไอ้เหี้ย ไป บ้านเราชิบหาย โอ้ยไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยไอ้เหี้ย
ยิงแม่งน่าจะได้ของเยอะกว่าอีก
กูปิดกำแพงให้ด้วยออกมามาก กูปิดกำแพงให้ด้วย ไอ้
<laughs> วางแรมวางแรมให้มันแล้ว
จนชิบหาย กลับกลับที่น้องกลับเลย วายบ้านจะจนหนีเหี้ย
วายบ้านก็จนไอ้เหี้ย
ไม่อิ่มเลยสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้เหรอ
อย่างเรา
คุ้มคุ้มค่าตีโฟ คุ้มค่าตีโฟไหม
กูรวยควาย
ควายควาย
ออกมายิงกันหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยกูจน
มึงมึงจะเอาบ้านเหลือแต่เสาไหมสัตว์
ไง สัตว์เขาเหลือแต่เต่าไหมสัตว์ เป็นคนจนไอ้สัตว์
<laughs> วันเลยนะเสา
อิ่มเลยเด้อิ่มเลยเด้ เจ๊เชื่อมั้งอ่ะปืนกูไม่มีเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตีตีกูเนี่ย
โง่ชิบหาย
แม่งยังบ่นอยู่ที่บ้านอยู่
ไปเท่าไหร่วะ
ปิดคลิปครับ